จ้ามื้อนี้ยายไผเฮ็ดแหนมดูกหมูเด้อจ้ะเด้อโอ้ยถุงมือเพิ่นก็มีแต่เบอร์ใหญ่ๆเฮ็ดแหนมดูกหมูเด้อจ้ะเด้อพาเฮ็ดแหนมดูกหมู ไอ้ลูกได้กินนะสั้นแหนมดูกหมูจ้าเฮ็ดง่ายๆเนาะเฮ็ดง่ายๆ อืมถุงมือก็ใหญ่บ่มีเบอร์น้อยซื้อก็ได้เบิ่งดูมีแต่เบอร์ L เอ็กซ์ แอล สำหรับแม่ถุงมือ <laughs> เด้อจ้าดูกหมูยายซื้อดูกหมูมาสองโลจ้ะดูกหมูมาสองโลเฮ็ดแหนมก่อนเฮ็ดแหนมก่อนมันบ่ได้ยากหรอกจ้ะเฮ็ดง่ายง่ายนี่เกลือจ้าใส่เกลือก่อนสองโลสองโลกว่าๆแหละจ้ะยายตีใส่จักเออใส่จักสามซ้อนแล้วก็ผงชูรสจักหน่อยนี่ผงชูรสด้วยจ้ะนี่เกลือนี่ก็กระเทียมจ้ะนี่กระเทียมเขาตำไว้แล้วข้าวเขาใส่ที่หลังนะจ๊ะเนาะข้าวเขาก็ใส่ใส่ที่หลังจ้ะแหนมดูกหมูจ้าเฮ็ดแหนมดูกหมูย่างจ้านานี่ไอ้นาเอ่อนาฮ้อนฟินแลนด์นี่แบบว่ามันย่างสบายเลยจ้าย่างข้างนอกเมื่อวันเกิดย่ายก็เฮ็ดสองกิโลกว่าคือกันแพ็คเดียวแพ็คซ้ำกันจ้ะเลยจ้ะก็มีอย่างหลายจ้ะเครื่องปรุงก็มีไอ้อ่ากระเทียมเกลือผงชูรสข้าวเท่านั้นจ้ะคั่นให้ได้ก็ได้เลยเนั่นก็อืมเอาไว้จักสามคืนจ้ะดูดูงามงามเอาไว้จักสามคืนจ้ะไว้จักสามคืนเฮาใส่เอาถุงมัดปากไว้นะมันก็จะได้ไอ้ไอ้สมเร็วนะจ๊ะเนาะจะได้สมเร็วแหนมดูกหมูยั่วๆจ้าโอ้ยไอ้ดูกบอกแง่ดูเนื้อหลายหลายเลยเนื้อไหม แหนมดูกหมูจ้า ลูกอยากลูกอยาก โบกับน้ำสั่งแม่เฮ็ดให้กินจ้า เลยเฮ็ดจ้า แหนมดูกหมูจ้า ก็ใส่เข่าแค่นั้นก็ได้เลยนะจ๊ะเนาะ นี่ ใส่เข่าก็ได้แล้ว ทุกอย่างเขากะเอาจ้ะ กะเอา บ่ได้ตวงอีหยังทั้งสิ้น แหนมดูกหมูจ้า อุ้ย หอมหอม หอมอีหลีอีหลอ นี่จ้ะเฮ็ดแล้วไปปิ้งจ้ะปิ้งทั้งนอกเขาก็มีเครื่องย่างเครื่องย่างปิ้งอะเนาะมันก็สะดวกสบายนานี่นะจ้ะ อุ้ยน่ากินน่ากินหอมหอม หอมอีหลีอีหลอลองดูจ้ะ เขาก็ใส่แล้วใส่ทุกอย่างแล้ว เขากะว่าหอมออกก็ได้แล้วจ้ะบ่บ่นั่นแล้วบ่ไอ้หยังก็ บ่ปรุงหยังอีกแล้วโอ้ยเสียงฝนตกตอนนี้ข้างนอกนะ ดูจ้ะ นี่ยายพาเฮ็ดแหนมดูกหมูเด้อจ้าบังดู สองโลกว่าๆเด้อจ้ะ อืมอุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อย เรียบร้อย อืม หมูมันสดนะหมูมันไหม้จ้ะไปซื้อตอนเช้าเลยมึงดู จ้าแหนมดูกหมูจ้ะมึงดู สองโลกว่าจ้ะ อุ้ยน่ากินน่ากิน อู้ แหนมดูกหมูเยอะๆจ้า อุ้ย อะไร มึงดูจ้ะงามหลายหลายหลายกะละมังบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยแหนมดูกหมูจ้าแหนมดูกหมูจ้า โอเคจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าไม่อยากให้คลิปมันยาว เอ้ย ไปย่ายก็มัดใส่ถุงไว้มัดใส่ถุงแล้วก็สามครึ่งก็ปิ้งได้แล้วจ้า จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายแหนมดูกหมูด้วยจ้าเด้อยายไปแหนมดูกหมูจ้า